เอ่อจูยังจางเกิดในสมัย เอ่อหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ปี แล้วพออายุได้ถึงอายุสิบเจ็ด พ่อแม่เสียชีวิตเพราะเกิดกลยุทธ์ แกเลยไม่ได้ไปบวชเป็นพระ เลยออกเดินทางไปทั่วทิศ นะก็ชีวิตตอนเด็กๆค่อนข้างลำบาก ก็เคยบวชเป็นพระเคยเป็นมาขอข้าวคนกิน นี่แหละคือประวัติของจูหยางจาง ตอนหลังก็ไปร่วมกับ ขบวนการกู้ชาติ ผ้าพันคอสีแดง นะก็ ไปร่วมแล้วก็ร่วมรบ ร่วมรบจนตอนหลังก็ได้มี พรรคพวกเยอะแยะ เพื่อนฝูงที่เป็นนักรบด้วยกัน อืมแล้วก็จูหยางจางก็เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนมี ความกล้าหาญ นะแล้วก็ ช่วย ตอนแรกก็ไปช่วยเขาเลี้ยงม้า แต่เนื่องจากเขา เป็นมีความอดทนขยันแล้วก็ รู้จักเคารพผู้อื่น นะครับ แล้วก็ได้ ได้แฟนที่ ผู้หญิงที่เก่ง อ่าก็ช่วยช่วยเขาตอนที่เขาลำบาก ตอนจะอดข้าวตายเอาข้าวมาให้เขา ตอนหลัง ได้ไปเป็น ฮ่องเต้เขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ นะเซี่ยวจง นะครับก็ ตอนเสียชีวิต เซี่ยวจงนี้ตายเพราะอายุมาแล้วแล้วก็สุขภาพไม่ดี ก็ได้ถึงแก่กรรม แล้วแกก็เลยเอามา รวมกัน มาฝังศพอยู่ณสุสานนี้ นี่คือประวัติย่อๆของ จูหยางจานะปฐมกษัตริย์ ราชวงศ์หมิง นะครับ ราชวงศ์หมิง นะครับ ก็ อันนี้เป็น รูป ทองเหลือง ที่เขาหล่อขึ้นมา อันนี้คือหน้าหน้าสมัยหนุ่มๆขึ้นของลา นะครับ